อ่านะคะวันนี้ห้องป สี่ทับสองนะคะก็จะมาฝึกบทฝึกบทที่สี่ก็คือการทำความสะอาดโต๊ะและก็เก้าอี้ของตัวเราเองใช่ไหมคะใช่ไหมลูกตอนนี้นักเรียนอ่ะนักเรียนในการที่เราจะทำความสะอาดเช็ดโต๊ะเก้าอี้ให้ถูกต้องใช่ไหมคะเราจะต้องนำศีลห้าข้อมาใช้เพราะฉะนั้นศีลห้ามีอะไรบ้างอ่ะนักเรียนพนมมือ อ่า ท่องเลยลูก
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือ ห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อสอง อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือ ห้ามลักทรัพย์ ศีลข้อสาม กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือ
ห้า
ห้ามประพฤติผิดในกาม ศีลข้อสี่ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คือ ห้ามพูดเท็จ ศีลข้อห้า สุ
ราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
เว
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็คือ เราไม่ดื่ม
สุราและยาเสพติด
เก่งมาก อ่านักเรียนคะในการที่เราฝึกบทที่สี่การทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะเราต้องนำสองสิ่งมาใช้คืออะไร หนึ่ง
สติ สองสมาธิ
เก่งมากค่ะเอามือลงเมื่อเรามีสติและมีสมาธิแล้วตอนนี้นำศีลมาใช้ใช่ไหมคะเราใช้ศีลข้อไหนบ้างคะข้อ หนึ่งและข้อ สองอ้าวพนมมือเลยค่ะศีลข้อหนึ่งว่าไงคะ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็คือ
ห้ามมีความสะอาดไม่มีสัตว์มารบกวน
เก่งมากลูกเอาศีลข้อต่อไปคือศีลข้อ
สอง
อ่า
ทินนาทานา เวระมณีสิก ปะทังสมาธิยามิ
คือ เราไม่หยิบผ้าสว่างของคนอื่นมาเป็นของ
ของเรา
เก่งมากลูกเอามือลงเหมือนเราท่องทุกเช้าว่า
สิ่งของที่วางไว้ ถ้าไม่ใช่ ของของเราอย่าไปเอา ของของเขา สองตาเราอย่าไปแล หยิบมา คือขโมยคนโวยวายอายเขาแย่ ถูกครู ทำโทษแน่ทั้งพ่อแม่ก็อับอาย
เก่งมากค่ะเราท่องแล้วเราเรานำไปปฏิบัติใช่ไหมลูกใช่ไหมคะอ่า บทนี้เราใช้สมาธิใช้สติใช่ไหมคะนำหลักธรรมนำศีลมาใช้นอกจากนั้นเรายังมีโค้ดของโรงเรียนเราด้วยใช่ไหมคะอ่ะโค้ดของเราว่าอย่างไรคะหนึ่งสองและสาม
บนละ บนละ ปลอดภัย สะอาดบนละบนละปลอดภัย
เมื่อพร้อมแล้วนักเรียนคลี่ผ้าสว่างออกมาเลยค่ะคลี่ออกมาเลยนักเรียนผ้าสว่างเนี่ยของเราเนี่ยเราเขียนชื่อไว้เพราะอะไรลูกเพราะว่าแสดงความเป็นเจ้า เราจะได้ไม่ไปหยิบของคน อ่าของคนอื่นใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่งทำไมเราถึงเรียกผ้าสว่างเนี่ยผ้าผืนนี้เพราะว่าอะไร เออเรานำผ้าผืนนี้ไปเช็ดตรงไหนตรงนั้นก็ทำไม อ่าเก่งมากลูกอ่าเพราะฉะนั้นทุกคนยืนขึ้นค่ะ อ่า อ่า นักเรียนเริ่มทำความสะอาดโต๊ะและเก้าอี้ของตัวเองเลยค่ะทำเลยค่ะนะคะ อ่าเสร็จแล้วเตือนกันนะคะทำฟรีสไตล์ของหนูเลยนะคะทำเลยค่ะ ดูโต๊ะสะอาดหรือยัง ทำความสะอาดผ้าสว่างของนักเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมลูกอ่านักเรียนลุกขึ้นเลยแล้วก็นำไปตากผ้าไปเลยลูกเยี่ยม